ของแบบ
ของเราเหรอพ่ออันนี้ของเรา
อืม
เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้ลูก
แสดงว่านี้ชีสกลับไปมันก็ไม่ยืดแล้วนะพ่อเนาะ
ลูกค้าสั่งได้นะคะเปาจีร้อนๆเลยค่ะ
เอาไปเข้าเวฟเจ้าของ
ถ้าเราไปเข้าเวฟชีสมันก็ยังยืดอยู่เนาะ
ยืดค่ะปกติเลยค่ะพี่แต่ว่าหนูแนะนำให้อุ่นในหม้อทอดหรือหม้ออบลมร้อนจะดีกว่านะคะเพราะว่า ถ้าใส่ในเวฟแล้วมันต้องทานเลยอะค่ะไม่งั้นแป้งจะแข็ง เหมือนของเวฟความไม่
อ๋อ หรือไม่ก็คือหรือไม่ก็คือกลับไปถึงบ้านก็กินเลยไม่ต้องไปเวฟเนาะไม่งั้นเดี๋ยวมันแข็งใช่ไหม
เอาใช่ ได้ ใช่ค่ะ แต่ถ้าอุ่นร้อนๆก็อร่อยนะคะแป้งมันจะยิ่งกรอบยิ่งอร่อย
อืมค่ะ
แล้วพี่ไปอุ่นประมาณเหมือนทอดไข่ดาวก็ได้พี่ใส่น้ำมันนิดนึงแล้วก็ลงทอด
อ๋อ
แป้งยิ่งกรอบยิ่งอร่อย
น้องเขาแนะนำวิธีกิน
เหลือเวลาตั้งเตาแป๊บนึง
วิธีอุ่นซาลาเปา อันนี้จะเป็นแบบจี่ไฟพี่น้อง น่ากินมาก อันยาวๆนั้นคือ
มันโถค่ะมันโถจะไม่มีไส้ค่ะ
อ๋อหมั่นโถ
อร่อยนะคะจะมีความหวานของตัวแป้งแล้วก็มีความเค็มของตัวเนยที่หนูทาให้ค่ะอร่อย
อร่อยไหม ต้องมากินกับกาแฟใช่ไหมพ่อ
แต่ว่า ทานเลยใช่กินกาแฟได้ ไม่ต้องทานนมเลยสามารถทานได้เลยค่ะ แต่
พ่อจริงๆก็อยากกินถั่วดำก็อยาก
อร่อยทุกไส้นะคะลูกค้า
เอาเก่าแต่ว่า
เอาถั่วดำให้พี่อันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
ถั่วดำนี่พร้อมทานเลยไหมคะพี่
ไม่ค่ะ
กลับบ้านเหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวใส่รวมไป
ถั่วดำอร่อยใช่ไหม
ไส้มันจะหวานนำกันอร่อยทุกไส้ค่ะพี่อยู่ที่ลูกค้าชอบทานแบบไหน สั่งไปแล้วบางคนก็ชอบทานเผือก
อืม ถั่วดำ ของพ่อหมูแดง พ่อทำไมพ่อไม่ลองแบบนี้พวกผัก หมั่นโถจี น่ากินเนาะ ร้านเพิ่นก็จะมีแบบว่า เป็น ขนมจีบก็มีพี่น้องใส่เป็นกล่องแพ็กเกจน่ากินมาก ตรงนี้จะเป็นแบบด้านนี้จะเป็นแบบนึ่งเด้อจ้ะ นึ่งนี่ก็น่ากิน อันนี้ก็รอของเราอยู่จ้ะพี่น้องแม่น้องภูมิสั่งเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งเนาะจ้ะ แบบว่าร้านเขาสะอาดสะอ้านเนาะพี่น้องเนาะน่ากินมากๆ
รัดงั้นเติมมากับเจ๊นะ
ซาลาเปาจี่พี่น้อง น่ากินมากๆจ้ะ